วันนี้เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา โปรดให้พันตำรวจเอกณรัชต์ เศวตนันทน์ รองเลขาธิการพระราชวังเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร เปิดงานรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี 2566 จัดโดยกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงอันตรายของบุหรี่ที่มีต่อสุขภาพ ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้วันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อให้รัฐภาคีสมาชิกทั่วโลกร่วมกันจัดกิจกรรมให้ประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ เข้าใจถึงอันตรายของการสูบบุหรี่ต่อสุขภาพ และในปี 2566 นี้ได้กำหนดการรณรงค์ว่า Tobacco People need food not tobacco มนุษย์ต้องการอาหารไม่ได้ต้องการยาสูบ เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการปลูกหรือการผลิตพืชทางเลือก และสร้างโอกาสทางการตลาดสำหรับชาวไร่ยาสูบ และกระตุ้นให้ชาวไร่ยาสูบเปลี่ยนมาปลูกพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างยั่งยืน เพื่อลดวิกฤตขาดแคลนอาหารทั่วโลก โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบรางวัล World No Tobacco Day Award 2023 ซึ่งเป็นรางวัลที่องค์การอนามัยโลกมอบให้แก่บุคคลหรือองค์กรที่อุทิศตนดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการควบคุมการบริโภคยาสูบอย่างมีประสิทธิภาพ และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลและหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานควบคุมยาสูบ สำหรับแนวโน้มการบริโภคยาสูบของประชากรไทยพบว่าอัตราการสูบบุหรี่มีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง โดยกลุ่มเยาวชนอายุ 15-24 ปี ยังคงเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญในการป้องกันไม่ให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ เนื่องจากการไม่สูบบุหรี่จะลดอัตราการป่วยและเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน และโรคหัวใจขาดเลือด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และโรคหลอดเลือดสมอง